จิตก็เป็นจิตธรรมดานี่แหละมันไม่เป็นคนหรอกร่างกายเป็นธาตุสี่ธรรมดาดินน้ำลมไฟจิตคือจิต ไม่เป็นคนถ้าเราสามารถพิจารณารู้ได้ว่าจิตเนี่ยมันเป็นสักแต่ว่าธาตุรู้มันไม่ใช่คนไม่มีรูปร่างของความเป็นคนจิตมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ดื่มไม่กินไม่ถ่ายหนักถ่ายเบาไม่ยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอน มันไม่หลับไอ้ตัวจิตเนี่ยมันไม่มันไม่หลับมีแต่ร่างกายเนี่ยมันต้องกินต้องดื่มต้องถ่ายหนักถ่ายเบาต้องอาบน้ำชำระล้างต้องยืนต้องเดินต้องนั่งต้องนอนแต่ถ้ามีแต่จิตอย่างเดียวเนี่ยมันมันมันนอนไม่เป็นมันหลับไม่เป็นไม่เชื่อก็ลองตายดูแยกอย่างนี้จิตทำงานอย่างหนึ่งร่างกายมันทำงานอย่างหนึ่งร่างกายมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามหน้าที่ของมัน เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้มีความเจ็บเป็นธรรมดาไหมมีการพลัดพรากเป็นธรรมดามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ได้รับผลกรรมนั้นจะในที่ลับก็เป็นกรรมของเราในที่แจ้งก็เป็นกรรมของเรานั้นดูที่จิตเนี่ยเพราะกรรมคืออะไรนะกรรมก็คือการเข้าไปยึดเมื่อยึดต้องได้รับผลทำไมถึงยึดเพราะไม่รู้ถ้าเรารู้จักกลไกธรรมชาติของร่างกายธรรมชาติของจิตใจมันทำงานอย่างไรมันทำหน้าที่อย่างไรมันมีวิถีอย่างไรเราเข้าใจธรรมชาติมันในเรื่องร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรมากมีแต่เรื่องธาตุน้ำลมไฟ ที่ประชุมอยู่ในร่างกายนะมีดินน้ำลมไฟนะ องค์หลวงปู่มั่นว่าไม่มีอะไรตายมีแต่ธาตุแตกขันธ์ดับ มีแต่ธาตุมันแตกมันแยกจากคนตายไม่มีมีแต่ธาตุแตกแต่ที่เราสำคัญมั่นหมายว่ามีคนตาย พ่อตายแม่ตายพี่น้องตายสามีภรรยาตายลูกตายเพื่อนสนิทของเราตาย คือให้ความสำคัญว่าเป็นคนตายแต่ที่จริงคนที่ตายไม่มีไม่มีเพราะว่าจิตก็ไม่ใช่คนเพราะร่างกายมันก็เป็นธาตุสี่ อุปมาเปรียบเสมือนหม้อดินที่ช่างปั้นหม้อได้ปั้นขึ้นมาแล้วจะเป็นหม้อใหม่หม้อเก่าหม้อที่ใช้แล้วหม้อที่ยังไม่ใช้ หม้อดินใบนั้น วันใดวันหนึ่งต้องถึงคราวต้องแตกสลายต้องคือถึงคราวแตกสลายไปหม้อดินเนี่ยเมื่อพิจารณาน้อมลงมาเนี่ยนะเนี่ยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสพระธรรมเทศนาภิกษุทั้งหลายในวัดเจตวันวนารามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมานะเธอทั้งหลายเห็นกิ่งไม้ใบไม้แห้งนั้นไหมไหม ภิกษุทั้งหลายว่าเห็นพระเจ้าข้าไหมดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้ามีคนเอากิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งนั้นไปทำลายทิ้งเอาไปเผาเอาไปทำลายเนี่ยเธอทั้งหลายจะเป็นทุกข์ไหมเหมือนไม่เป็นทุกข์พระเจ้าข้าเหมือนเอาทำไมเธอทั้งหลายไม่เป็นทุกข์กับเราเหมือนเพราะว่ากิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งนั้นไม่ใช่ของข้าพเจ้าพระเจ้าข้าเหมือนดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหมือนร่างกายเธอก็ดีเหมือนบิดามารดาก็ดีสามีภรรยาก็ดีบุตรหลานก็ดีพี่น้องก็ดีเหมือนถ้าอุปมาอุปมาเปรียบเสมือนกับกิ่งไม้แห้งใบไม้แห้งเหล่านั้นก็เราเอาไปทำลายเอาไปเผาทิ้งเสียนะเธอทั้งหลายก็จะไม่เสียใจมานะเพราะไม่ได้สำคัญว่าเป็นของเราแต่ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สำคัญว่าเป็นของเราเมื่อไรตอนนั้นนะความทุกข์และความเศร้าโศกทั้งหลายนะ ก็จะเกิดขึ้นกับเธอเองนะนี่เราว่าสำคัญมั่นหมายว่า เป็นร่างกายของเราเป็นของของเรา เราไม่จำเป็นต้องไปทุกข์แทนเขา เราไม่จำเป็นต้องไปทุกข์แทนผู้อื่นไปเศร้าแทนผู้อื่นเพราะว่าอะไรเขาเกิดเองเขาเขาแก่เองเขาเขาเจ็บเองเขาเขาตายเองเขาจะเป็นลูกเราก็ยังเป็นผู้อื่นนะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เจ็บแทนก็ไม่ได้ตายแทนก็ไม่ได้เหตุฉะนั้นนะว่าขณะที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างและแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะ อย่าลืมพิจารณาถึงหลักธรรมชาตินี้ด้วยอย่าลืมพิจารณาถึงหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าลืมพิจารณาถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไปชาติความเกิดเป็นภาวะติดตามชราความแก่ เป็นภาวะรึงรัดเอาไว้พยาธิความเจ็บไข้ได้บ่อย เป็นภาวะครอบงำความตายเป็นภาวะเสื่อมสลายเนี่ยองค์พระบรมศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น พระองค์ว่าอย่างนั้นน้อมกลับมาพิจารณาอยู่ภายในจิตใจของเราว่าขณะที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะก็อย่าลืมพิจารณาเห็นหลักอนิจจังบ้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงมีความแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเวลานะอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะอนิจจลักษณะ อนัตตลักษณะลักษณะ มีความเปลี่ยนแปลงแปรผันตลอดเวลาทนในสภาพเดิมไม่ได้เป็นอนัตตาควบคุมไม่ได้พูดสั้นๆว่าสิ่งไหนที่ควบคุมไม่ได้องค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นอนัตตาไม่เป็นของเราถ้าว่าเป็นของเราแล้วเราจะควบคุมได้แต่นี่เราไม่สามารถจะควบคุมได้อย่าว่าแต่ของภายนอกเลยเนื้อหนังร่างกายควบคุมไม่ได้คุมควบคุมความแก่ความเจ็บความไข้ความตายไม่ได้แม้ที่สุดจิตก็ควบคุมไม่ได้ไม่มีใครสามารถจะควบคุมได้แต่เราสามารถ ศึกษาเพื่อปฏิบัติเรียนรู้ฝึกหัดตนเองให้เท่าทันได้เท่าทันได้ก็คือเข้าใจธรรมชาติตถาตาเป็นเช่นนั้น อวิตตาเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองอนัญญาตาไม่เป็นอย่างอื่นไม่เป็นอย่างอื่นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นของเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายเห็นเก่านั่นแหละแม้แต่จิตเองนี่ก็ไม่เที่ยง วันหนึ่งมีกี่ความรู้สึก วันหนึ่งมีกี่เรื่องที่คิดขึ้นมา โอ้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ารูปสัญญาหนึ่งนามสัญญาหนึ่ง รูปสัญญานี้ให้สำคัญเถอะว่า เป็นอนัตตา รูปสัญญาก็คือร่างกายเนี่ยนะ ร่างกายที่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตายเขาจะแก่เขาจะเจ็บเขาจะไข้เขาจะตายก็เรื่องของเขาเนี่ยองค์พระบรมศาสดาพระองค์ว่าอย่างนั้น ตัวนามสัญญาก็คือจิตใจนะ จิตใจนี้ก็เหมือนกันเขาจะคิดอะไรเขาก็คิดเขาจะนึกอะไรเขาก็นึก เราไม่สามารถจะควบคุมได้แต่เราสามารถเรียนรู้เข้าใจได้ว่านั่นคือพฤติกรรมของเขา พฤติของจิต พฤติของจิตมีหน้าที่เป็นอย่างนั้น เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างนั้น ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้น บางคราวก็สบายอกสบายใจดี บางขณะนี่ขุ่นมัวเศร้าหมองขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราท่านทั้งหลายเนี่ยพิจารณาดู เนี่ยเราก็สังเกตดูอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยแท้ที่จริงแล้วความคิดมันเนี่ยมันเป็นกิเลสเรา มันคิดเฉยๆมันคิดไปตามหน้าที่ของมันนะ ที่ปรากฏขึ้นในชีวิตเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นกิเลสนะความรู้สึก สุขสบายยังไม่เป็นกิเลสความรู้สึกทุกข์ขึ้นมาก็ยังไม่เป็นกิเลสแม้ที่สุดอุเบกขาก็ไม่เป็นกิเลส มันยังไม่เป็นกิเลสหรอก เนื้อหนังร่างกายก็ไม่เป็นกิเลสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสไม่เป็นกิเลสตัวกิเลสอยู่ที่ไหนเนี่ยกิเลสมันอยู่ที่ไหนนะ สังคีเตนะปัญจุปดานะขันธาดุข้าม ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์อุปทานมันเป็นตัวกิเลสทำไมถึงอุปทานนะอุปทานว่าเราเพราะมันไม่รู้ในเมื่อไม่รู้ก็ศึกษาให้รู้เสีย คำว่าศึกษาในที่นี้ก็คือภาวนาขณะที่เราให้ทานตามฐานะของตนแล้วก็พึงเป็นผู้มีศีลสำรวมกายวาจาใจนั้นในขณะเดียวกันก็ต้องบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติภาวนาพิจารณาเห็นกายเห็นจิตนี่เพราะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่สามารถกำราบความเห็นผิดภายในจิตของเราให้หมดไป ในเมื่อเรามีความเห็นถูกที่ถูกต้องความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นอย่างถาโถมทับเข้ามาภายในชีวิตของเรามันก็เบาบางลงเพราะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ทำให้เราวางเฉยได้คำว่าวางเฉยนี่ไม่ใช่เฉยธรรมดานะมันเรียกว่าสังขารารูเปกขาญาณนะวางเฉยต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงสังขารที่เป็นฝ่ายดีก็ตามสังขารที่เป็นฝ่ายไม่ดีก็ตามมันเห็นหลักความไม่เที่ยงดีก็ไม่เที่ยงชั่วก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงแม้เฉยอยู่ก็ไม่เที่ยงเลยอดีตก็ผ่านมาแล้วทำอะไรไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงทำอะไรไม่ได้เลยปัจจุบันนี้พึงได้ในทุกอย่างนะเราสามารถละวางในขณะจิตเดียวได้เพราะปัจจุบันเองก็ไม่เที่ยงสักอย่างเลยทีเดียวจำไว้ว่าโลกนี้เป็นสถานที่มาเพื่อจะจากไปไม่ใช่สถานที่คงอยู่อย่างถาวรเราเปรียบเสมือนแขกผู้มาเยือนผู้มาเยือนแล้วก็ต้องจากไปในเมื่อทราบอย่างนี้แล้วอย่าไปยึดมั่นสำคัญมั่นหมายอะไรมันมากนักสัมเพธัมมานารังอภินิเวสยะธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นขอรับพรไหม